สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มีเวลา สิบ นาทีนะคะ เวลา สิบ นาทีก่อนกลับบ้านวันนี้ครูยังไม่ได้กลับบ้านนะคะวันนี้กลับบ้านดึกก็มาถ่ายภาพ บรรยากาศที่ตลาดช่วงมืดๆตอนนี้ให้ได้รับชมนะคะ ก็ สิบ นาทีก่อนกลับบ้านก็ตอบหนึ่งคำถามเนาะสำหรับท่านที่ ถามนะคะว่า ครูต้นไม้อโกนิมาของหนู มีหนูแยกออกมามีแค่สองใบอ่ะมันจะรอดไหมนะคะกลัวว่าแยกออกมาแล้วนะคะมันจะไม่รอดเพราะว่ามันมีแค่สองใบเองนะคะก็ลองดูนะคะลองแยกดูถ้าแยกแล้วก็ไม่เป็นไรก็รอ ว่าเพราะว่าที่ให้มี สามถึงห้า ใบนะคะ ไม้จะมีความสมบูรณ์ตัวนั้น เวลาที่เราแยกเวลาที่เราปลูกเวลาที่เราขยายพันธุ์มันก็จะมีโอกาสที่จะรอดเยอะกว่าที่มีสองใบ ถ้ามีสองใบคือความสมบูรณ์ของเขายังไม่ได้นะคะก็ถ้าแยกไปแล้วไม่เป็นไรค่ะก็ลองดูฝึกบ่อยๆเราจะได้เก่งนะคะสำหรับเรื่องต้นไม้มันไม่มีผิดมันไม่มีถูกนะคะตอนเราต้องลองดูลองฝึกดูบ่อยๆนะคะต้อง ปลูกบ่อยๆนะคะตัดปักชำบ่อยๆแล้วเราก็จะเก่งเองนะคะสำหรับท่านที่แยกไปแล้วไม่เป็นไรเลยนะคะสำหรับอโกนิมานะคะก็คือ ไม้ตระกูลนี้นะคะลองเลยค่ะลองผิดลองถูกดูนะคะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวว่าตัดแล้วเขาจะรอดหรือไม่รอดยิ่งเรา ไปกังวลมากนะคะก็จะทำให้เราไม่สบายใจปลูกแล้วเราให้มีความสุขนะคะปลูกต้นไม้ต้องให้มีความสุขนะคะปลูกแล้วก็ดูแลเขาต่อไปนะคะ ทีนี้ คำถามต่อมานะคะก็ นางกวัก นางกวักของผมนะคะ บอกหน่อยว่าเราจะตั้งตรงไหนดีว่านนางกวักนะคะถ้าเป็นประเภทว่านพวกนางกวักครูก็แนะนำนะคะให้ปลูกตั้งเอาไว้บริเวณหน้าบ้านนะคะเพราะว่าว่านนางกวักเป็นว่านที่ดีของคนไทยที่นิยมปลูกกันมานานนะคะนางกวักก็คือ เสริมมงคลนะคะกวักสิ่งดีๆเข้ามาให้เราเราก็ให้ตั้งเอาไว้ตรงหน้าบ้านหรือถ้าใครมีร้านค้านะคะร้านค้าก็เหมาะมากที่จะไปตั้งนะคะตั้งเอาไว้บริเวณ หน้าร้านค้าของเรานะคะก็จะมีพระแม่นางกวักนะคะมากวักความโชคดีให้เรานะคะกวักด้วยความเชื่อนะคะตัวนี้คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะที่สืบต่อกันมาจากโบราณนะคะสำหรับบ้านนางกวักก็ตั้งเอาไว้บริเวณหน้าบ้านนะคะหรือใครไม่มีบริเวณหน้าบ้านก็จะหาสถานที่ที่ เอาที่เราสะดวกเอื้ออำนวยกับเรานะคะไม่มีสูตรสำเร็จไม่มี ไม่มีเป๊ะนะคะการวางต้นไม้ให้ดูบริเวณบ้านเราด้วยนะคะว่าเราจะวางไว้ตรงไหนนะคะแต่ว่าถ้าเป็นนางกวักก็ให้เอาไว้ตรงหน้าบ้านหน้าร้านค้าก็จะเสริมสิริมงคลให้เรานะคะสำหรับท่านที่ถามมาเนาะ ต้นนาคราชดำนะคะของครูนะคะต้นนี้จำหน่ายไหมต้นนี้ครูยังไม่จำยังไม่ได้จำหน่ายนะคะเพราะว่าเอาเป็นแม่พันธุ์ก่อนที่เห็นอยู่ในคลิปนะคะก็ สอนนักเรียนนะคะก็ตัดยกยอดเสร็จแล้วตอนนี้เขาก็แตกหน่อออกมาเยอะก็จะได้อัปเดตให้ได้รับชมในช่วงกลางวันนะคะแตกหน่อออกมาสวยงามมากๆนะคะสำหรับหน้าวัวใบนาคราชดำนะคะตอนนี้ก็เป็นที่นิยมอยู่เนาะ อ่าทีนี้ ต้นอโกนิมานะคะของหนู ที่ครูบอกว่าให้เด็ดดึงดอกออกไปนะคะดึงดอกออกไปแต่ว่าของหนู ดอกเขาสวยมากๆนะคะหนูเลี้ยงมาแล้วดอกสีขาวตัว มณีล้อมเพชรนะคะก็ไม่เป็นไรไม่ดึงดอกออกก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเราต้องดูแลเขานะคะเพราะว่าดอกเวลาที่เขาเปื่อยเขาเน่าก็จะมีพวกแมลงนะคะเข้าไปกัดไปกินแล้วจะก่อให้เกิดเชื้อโรคได้ถ้าเราดูแลดีนะคะเวลาที่เขา ร่วงโรยเวลาที่เขา ใกล้ดอกจะโรยเราต้องดึงออกนะคะไม่ดึงออกตรงนั้นมันจะก่อให้เกิดเชื้อโรคแต่ถ้าดอกเขากำลังสวยงามตัวนั้นไม่ดึงออกก็ไม่เป็นไรนะคะมันเป็นความสุขทางใจของเรานะคะสำหรับเรื่องต้นไม้ดอกไม้ไม้มงคลที่ออกดอกมานะคะแต่ว่าถ้าดอกเยอะๆมันก็จะทำให้อาหารส่งไปเลี้ยงดอก แล้วก็อาจจะทำให้ใบของเขาเล็ก เล็กลงแคระลงได้นะคะแต่ว่าก็ดูแลเรื่องปุ๋ยที่จะใส่ต่อไปนะคะตัวนี้ก็ เรียนรู้กันไปนะคะ อ่า ก็น่าจะประมาณนี้วันนี้อ๋อพลูหินอ่อนนะคะ พลูตระกูลพลูด่างพลูหินอ่อนของหนูจากใบสีเขียวๆสดใส แล้วพอเลี้ยงไประยะหนึ่งนะคะใบของเขาเริ่ม เริ่มมีปัญหานะคะตัวนี้ก็จะทำยังไงดีก็ให้เปลี่ยนวัสดุปลูกเลยนะคะหรือหรือออกมาดูเลยนะคะตัว กระถางที่เราปลูกวัสดุปลูกด้านล่างมีตัวเพลี้ยตัวแมลงเข้าไปรบกวนไหมก็รื้อออกมาล้างรากได้เลยค่ะพลูด่างไม่เป็นไรเขาสามารถลงไปแช่อยู่ในน้ำได้ด้วยนะคะตัวนี้ก็ให้ล้างรากดูนะคะว่า ตรงรากเขามีเชื้อโรคไหมมี แมลงเข้าไปรบกวนไหมมีตัวเพลี้ยไหมตัวนี้นะคะแล้วก็เปลี่ยนวัสดุปลูกให้เขาซะนะคะสำหรับพลูด่างก็สามารถปลูกได้ทั้งในวัสดุปลูกแล้วก็อยู่ในน้ำได้นะคะ อ่าน่าจะประมาณนี้มีใครถามเพิ่มเติมไหมคอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยเนาะคอมเมนต์ครูไม่เห็นเลยค่ะวันนี้มีใครจะถามเพิ่มเติมไหมก็กำลังจะกลับบ้านพอดีอากาศหนาวมากๆวันนี้ก็มีฝนมีฝนตกลงมานะคะก็อากาศเย็นมากก็กำลังจะกลับบ้าน มาไลฟ์สักแป๊บหนึ่งประมาณสิบนาทีน่าจะได้แล้วนะคะเอาละค่ะมีใครจะถามเพิ่มเติมไหมคะวันนี้มีใครจะถามเพิ่มเติมไหมก็ อยู่ที่ร้านอากาศเย็นวันนี้นะคะจะกลับบ้านช่วงช่วงนี้ครูก็มาทำคอร์สคอร์สสอนเนาะคอร์สสอนนักเรียนอยู่ที่ร้านส่วนใหญ่ก็จะกลับเย็นๆหน่อยนะคะประมาณนี้วันนี้ก็ขอบคุณนะคะทุกท่านที่ติดตามนะคะครูนิตยานะคะก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้ใครมีคำถามก็เดี๋ยวครูถ้าคำถามในคอมเมนต์นะคะถ้าได้ผ่านไปเจอครูก็จะตอบให้เกือบทุกท่านนะคะแต่ว่าก็อาจจะมีเล็ดลอดไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทำงานคนเดียวจริงๆทุกจุดครูทำงานคนเดียวนะคะผิดพลาดประการใดล่าช้าอย่างไรครูก็ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะวันนี้ก็คงจะกลับบ้านประมาณนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะกับการได้ปลูกต้นไม้นะคะได้ดูแลต้นไม้เป็นความสุขทางใจของเรานะคะก็ไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ